ປາຊ່ອງ ປາຊາມ ປາຊາມ ນາງເສືອສະດີເຢັດນີ້ນະ.
ໂອ້ ມີແຕ່ອັນດຽວນີ້ເນາະ ຫາສັບເຮັດໄດ້.
ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຂະໝັກຂະໝົນເຮັດກິນເຮັດຢູ່.
ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ເຮັດໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນແລງເພິ່ນວ່າ. ໄດ້ ໄດ້ ຄ່ອຍກິນແຫຼະ. ໂອ້ ນີ້ ຕົວໜອນເດ້ນີ້ ຕົວໜອນ ຕົວໜອນບົ້ງຫຍັງນີ້? ເອົາມາແຕ່ໃສບົ້ງນີ້?
ບົ້ງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ໜອນທີ່ເພິ່ນເຈາະເອົາແຕ່ລຳໄມ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາມາເຮັດເອາະກິນ ນີ້ເຂົ້າໄຮ່ເດ້ເນາະ. ໂອ້ ເຮືອນຄົວ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ບ້ານລະເຕືອງ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທຸກຄົນ. ເຮົາກາຍມາບ້ານລະເຕືອງນີ້ ເຮົາເຫັນພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າບລູເພິ່ນຕຳເຂົ້າ. ບັນຊວນເອີຍ ບັນຊວນ. ໂອ້ ຕຳເຂົ້າແລ້ວແຫຼະ ມ່ວມໃຈເຮົາ.
เราฟ้าวตำเรา ฟ้าวตำไวๆ
ตำไวๆ โอ้ย
เด้ โตโลตะวินเด้ เต็มกระชาม
เด้ ขาวๆ เด้ ตำเลย งามเด้.
จะได้เราขึงอันเก็บเอาเนาะ ห้ำเอา
โอ้ โดยสไลด์กระมอหน่อย โอ้ ไวเนาะ.
ເຂົ້າປີນີ້ບໍ່ ນີ້ລະຮູດມາເຕັມກະ
ຫາກະຮູດບໍ່ນະ? ໂຕນີ້ຫາກະຮູດມາບໍ່?
เราก็
ແມ່ນໂດຍ ໂດຍສະໄລເຕ້ ໂອເຄ
ໄຫນ
ຕັ້ງໃນ
ໂດຍສະໄລ
ແຊະຍິງຄັບ ເຕະບໍ່ຍິງ
ຈິງອ່ະ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນຈູແຕ່ສະໄລບໍ່ນະ? ບໍ່ຈູບໍ່?
ບໍ່ຈູແລ້ວໜ້ອຍ ຕັ້ງຕົວແລ້ວໜ້ອຍ.
ແລະຍິງໜຶ່ງ ແຊະຍິງເຕະຄັບ ແຊະ ຍິງໄດ້ ແຊະຍິງໄດ້
ຍິງ.
ໂຖເພິ່ນບໍ່? ອອກແນ່
ຂໍເບິ່ງ ບາງອັນກໍລະນີປະເພນີບາງຄົນບໍ່ໄດ້ເດ້ ຈັບເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ຈັບເຂົ້າໄຮ່ເຈົ້ານະຄະລຳເດ້ ນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຂໍກ່ອນ. ປວງບໍ່ນະ? ບັດປວງ
ບັດປວງ ຊະນະເຮົາ
ອາຫານແລງບໍ່?
ຈ້າບໍ່?
ຈ້າໂອ້ຍ.
ນີ້ຕົ້ນມັນເຮົາກິນ
ງາມບໍ່?
ເລະ ຄືແໜ້ນແທ້.
ໜ້າເຕະປອກເພິ່ນ
ເຕະບໍ່?
ເອົາເຕັມຕັ້ງໄຫນ.
ໂອ້ ເຂົ້າກໍເຕັມນີ້ ນີ້ເຂົ້າໄຮ່ເພິ່ນນີ້ ຮູດມາແລ້ວ. ກະໝໍໃນບືນຊື້ບໍ່?
ໜ້າຊ່ວຍມາໃນ
ມາໃນບໍ່? ນີ້ກຳລັງເກັບຕົວນີ້ກະ
ຕາກນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ນີ້ກໍເຕັມນີ້ກະ ນີ້ສະວິເຕຄັບ. ດົງໄໝຄັບ?
ດົງຄຸ.
เอาไปลงเฮากะเพิ่นแล้วแหละตำข้าวตำน้ำกะ ตอนนี้นักเรียนเพิ่นเลิกโรงเรียนแล้ว
นักเรียนมีสุดขาวแล้วเนาะ
บ่เกี่ยวดอก หากเลิกแต่โรงเรียน บันชวนบันชวน
ชวน
ตากันเตาบ่
ตาลัง
โอ้มานี่ก็เฮ็ดหน่อไม้แห้ง
เจ๊จ้าđâu rồi?
โอ้
À đâu rồi?
เฮ็ดหยังบ่เป็น ครับเนี่ยเขาเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเอาอันนี้คือยัง
อันนั้นอันขี้ขาวๆมันเด้
โอ้ ขูดออกตะเบิ่นเอาเรือนี่เทะบ่
Ừ, mong.
น่าจะเจ้า
โอ้น่าจะจ้องบ่
Ừ.
เรือจะกินเจ้า
Không, giờ đầu tạ băng này mà chặt rồi.
ต้ องทำความสะอาดว่าซั่นซะ
ให้มัน
มันกระเตาได้นะ
Tao bao nhiêu ấy.
ฮ้อนบ่กะตัน
เออ
เออ <laughs> จับบ่หูแล้วไม่ฮ้อนแล้วกะ
ฮ้อนแล้ว
<laughs> ต้องเฮ็ดผมฮ้อนนี่แน่เนาะ
เออเย็นก็ได้ ไปสิว่า
ป้าจ้อยก็เฮ็ดเป็นเนาะ
นี่ว่าเจ้าเชื่อบ้าน
แล้วก็ขูดออกขี้มันท่านผู้ชม
จะเฮ็ดให้ยากคูณออก
แล้วเพิ่นก็ขูดออกขี้ขาวๆมันนี่นะ คัน บ่ขูดออกแล้วบ่ได้นะเขาบ่ซื้อ ฮะบนเรือในน่าจะเป็นเจ้าครับ
Nó cháu nó ấy sầu nó là luộc.
บ่งามบ่งามเนาะว่าซั่นซะ
Ờ, luộc cái đó này không biết đó này này.
ต้มเป็นหม้อ เลย
Mong là mong mong mà này. Mong thì nó có chờ conนะ
มันฮ้อนเด้
นอนโอ้ยบ่จะรู้ใช่ไหม
เด้เพิ่นเอาไม้ขนีบออกมา
เฮาก็เอามือจับเลยเนาะ
จับเอามือจับคอยว่าฮ้อนน่ะบ่ฮู้เลยจะจ้อง <laughs> แม่จับไป
ต้องประณีตคือกันใดเฮ็ดแห้งก็ขาด
ค
เอาแห้ง่เลย
อย
เอาแห้งแห้งก็ขาดเฮาต้องบ่แห้งให้มันขาด เพราะว่าถ้ามันขาดมันก็เป็นคนละชิ้นมันก็บ่งามอีก โอ้แต่เราบ่ได้แทงออกวันนี้
ๆเออเราไปแทงออกก็เป็นอันนั้นมันก็สิบ่งาม
ตอนนี้เฮาอยู่บ้านตะนางไปบ้านละเตือง บ้านละเตืองเมืองเซโปน
มันเรื่องอะนะ
เห็นวินละเตือง
เออ
บ้านนี้ก็ เพิ่นก็เฮ็ดหน่อไม้แห้งขายกันท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ไปหมู่บ้านก็แต่ละหมู่บ้านก็สิเห็นเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ขาย
มันเรื่อง
บางหมู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดเด้เนาะที่เฮากายมาก็
ส่วนนักมีแต่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นแหละเนาะแบบ พอได้ ช่วงนี้มันหน่อไม้กะ
เอาโลนึง กิโลหนึ่ง4-50,000 กีบหรือว่ากิโลนึง ประมาณ100 บาท กิโลแห้ง100 บาท นั่น55แม่นบ่
ร้อยปลาย
ถือว่า เอาไล่100ก่อน
100เนาะ
ก็ถือว่าแพงแล้วถือว่า สำหรับเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาบ่มีหยังเฮ็ดก็ พอเฮ็ดได้ บ่จอยคิดว่า
ปีนึงมันก็มีเท่านึงเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
ก็ฤดูกาลมันนั่นแหละ
ช่วงยามฝนนี่แหละมันมี ตกแรงก็มันก็บ่มีหยังเฮ็ด ต้องมือว่าเบาบ่นั่นน่ะ
นะ
คอยขีดเอานะเนาะ
ถ้าเฮาขีดแห้งมันขาดมันก็บ่งามนี่ มันบ่ขีดแห้งบ่ มันก็เป็นมันแตกออกมันก็บ่เป็นอันนั้นกัน
คนอายะเอาตัวนี้ใหญ่ๆนะเป็นตะงามนี่
นี่บ่
แหกตัวใหญ่นะ
นี่บ่
หอมเนี่ยเนาะ
หน่อไม้หอมอยู่แล้วหน่อไม้อันนี้
ต้มจำเจียว ฮ้อนนะบ่จ่อยฮ้อน
น้องอะมันจะรังไง
เบิ่งดูหลานเพิ่นก็
ได้แล้วแบบนี้
นึ่งขึ้นมาดูงามเลย คักเนาะอ่อนคักอะไร
ร้านน้อยเพิ่นซอยไปเฒ่าแล้ว เหมาะไหมมูเรียนเต้บ่
เรียนเนี้ย
ไปตักน้ำบ่
ห้องแรกมันมุด
งานลางเลย
ล้างอันน้ำไม้บ่
มุดห้องแรก
น้องปลาช่อง ปลาชามนกกระชาม นางเสือจะเรียนนี่นะ
มีแต่อันเดียวนะเนาะหา สับ เห็นอะไรนี่ มีมีดอันเดียว ฮ้อนบ่ มันคือมีเบ็ดลงพอเฮ็ดนะ
หอมโอ้ก่อนนึง
ได้บ่ซั่นนี่นะ
ได้แล้ว
ฮ้อนเด้เฮ็ดนอนใหญ่ๆนี่คักเนาะสบาย
เฮ็ดหยังกินบ่เฒ่า ตากันเต้าจ้า
บ้าง
บัง
หรือไม่
โอ้ เฮ็ดได้กิน
เฮ็ดแกงนะ
แกงบ่หรือต้ม
ต้ม
โอ้ หน่อไม้บงบ่หน่อไม้ไหล
ไม่บงมันแม่นไม่ไหล
โอ้
ใหญ่
โอ้ อาหารแลงมื้อนี้เนาะ อันนี้เฮือนครัวบ่หรือว่าเฮือนพ่อเฒ่า
เฮือนครัว
อันนี้ที่เฮือนพ่อเฒ่า
นี่เฮือนนอนนั่น
เฮือนนอนในเฮือนเพิ่นท่านผู้ชม
ขายปะยะ
อันยังสนใจของมาได้ไสนะ เจ๊บ่ขายบ่อยาก งามเนาะ
25
มีอันอาร์ตเนาะ หารเธอก็มี
ลูกค่อยเฮ็ด
โอ้ลูกเจ้าเฮ็ด งามได้อละเฮ็ดเด้อ บ่มีอันอัดบ่อัดบ่มีบ่
เบิ้ลน่ะต้องน่ะ
มีนะเฮ้ย
งามดีมาก
เก็บหลายคักเลย
งามเลยท่านผู้ชม
ไง
โอ้อันอัดเนาะ ไปเยอะ
ก็เอาละ25,000เนาะ นี่อาร์ตผม
โอ้
ง่ายเกี่ยว6,000น่ะนะ
นะ
เออ
มันบ่แถมด้วยนะ
กระยานมานำกันเลยบ่แม่น
ขึ้นมาน้ำกันเลย
แน่นอน6,000กี่ช่อง
เป็น25ก็31,000กีบ
คุ้มอยู่เนาะ คักอะไร
งามงามงาม งามเนาะคือสิบ่นั่นไวเนาะ
บ่นั่นเด้อก็จะเอาอันนั้นมันเด้
เอาอันนั้นมันน่ะไอ้
ลืมมันนะ
ลืมมันน่ะจักสิเอิ้นว่าแนวใด ไอ้นี่นะ
ทนเลย
มันทนตัวนี้มันแข็งก็ถ้าเอา
ลายก็งามมันเลย
อันนี้ฝีมือของ ลูกเพิ่นเฮ็ด ท่านผู้ชมว่าเฮ็ดขาย อันหนึ่งเฉพาะหวดนี่25 ตัว
มี 6,000
ผ้าปิดนี่เป็น6,000
เออเขาจะเอาตัวนี้ก่อน มีติดเรือน
พ่อเฒ่าเพิ่นก็ขมักขมนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
เองทำไมเนาะ
เฮ็ดหน่อไม้แกงหน่อไม้กินแลงเพิ่นว่า เอาขอบใจพ่อเฒ่า
เอาแต่อันนี้นี่เนาะอันนี้
เก็บยัง
เก็บหมักบวบ
เออ บักบัวไปทางหลังกันเนาะ
เออ
เอาไปแกงกินบ่
แกงกับหน่อไม้
โอ้คักแล้วของแซ่บแล้วน่ะ บักบวบสดๆเลย สวนเจ้าบ่
แม่น
โอ้คักแล้ว ผู้ดีงามเลยบักบวบมันอ่อนๆนะ
บวบอยู่ทางมัน
น้อยๆนั้นเอาลดแล้ว หรือว่าหาเอาตัวใหญ่ๆบ่
น้อยก็เอา
มันปิดบวบแกงใส่น้ำใหม่ท่านผู้ชม นี่แหละอยู่บ้านนอกบ้านนา ปลูกบวบกินเองสบาย ของแต่ละอย่างหมักเพชรพูนทางในมีสวนหมักเพชรทางในพูน โอ้ไปใช้หมดแล้วเหือดหลังนี่ไปหมดแล้วเนาะ ต้มยังไง
หน่อไม้
โอ้มาเหือดหลังนี่ก็ต้มหน่อไม้อีกเนาะ โอ้ โห ต้มแต่หน่อไม้ได้แถวนี้ได้ช่วงนี้ นี่แห้งแล้วนี่เนาะใกล้สิแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
ตากอีกมือหนึงบ่ หรือว่าพอดีเลยนี่
มือหนึ่ง
ตากอีกมือหนึงเก็บ ใส่กระสอบไว้ขาย หน่อไม้นี่ไปหาไกลเติบบ่หน่อไม้นี่
บ่ได้ใกล้กันได้เหรอ
หน่อไม้ยังเคินเอามาเฮ็ดเนี่ย
หน่อไม้ชอด
หน่อไม้ซอด หน่อไม้อื่นๆก็เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้
แบบหน่อไม้พางหน่อไม้พุ่งได้คือกันบ่
ทางไม่พุ่งเฮ็ดได้
ได้คือกันเนาะ ยันเจอเซิน กินข้าวแรงบ่เอ้ย ได้ยังกินข้าวแรง
จ้าเจ้า
ปืนกระเจ้าจ้า โอ้ ของแซ่บเด่นได้ ใส่จอนยิงเนาะ
กิน
ได้ค่อยกินล่ะ
ได้จ้ะ
โอ้นี่ ตัวนอนได้นี่ตัวนอนบงยังนี่
เจ้า
เอามาแต่ใช้บงนี่
บงหน่อไม้
โอ้นอนที่เพิ่นเจาะเอาแต่ ลำไม้นะท่านผู้ชม
เออ
มาเห็ดเอ้อกิน นี่เขาให้ได้เนาะ โอ้ เฮือนครัวได้เนาะ โอ้งาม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  เฮือนครัว เจอขอบใจขอบใจ แซ่บแล้วจะกินนี่
ครับ
เขาให้กินกับ อาหารแบบนี้โอ้มันคือเขาทายแล้ว
ตัวมันดอก
<laughs>
ตัวมันดอกนะ
ตัวบงเขินตัวบง ซื้อบงหน่อไม้ ตัวนอนมันถือว่า
บงหน่อไผ่ไม้หน่อไผ่
ตัดเอา
เขาให้ไปหูดแล้วบ่
ย่าง
ไก่สิสุกแล้วเนาะ
ไก่สุก
กระมอในตาเสยบ่ ตาสไลนะ
ใบอะตะ
ใบอะแต่
ตะอ้อได้
ต่อ เขาบ่งามปานใดฮะปีนี้
คนหลายคนบ่
บืน
ปลาอ่อนเนี่ย
โอ้
มีปลาโดง
แบบแม่นเอาเหล้าเก่าบ่เพิ่นว่าแบบปลาเก่า แม่นบ่ปลาอ่อน ปีกระมอหมูกระมอเชื่อเบา โดยเท่าไหร่
มอต้องจิตบ้าว
โอ
ชาวบ้าว
้
สูงสุด
ประมาณ20 10สอบ บางเทื่อก็หาสอบก็มีบางปีเนาะ ยิงตามปีใดเขางามเขาดี เอาขอบใจขอบใจ โอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้เฮา เลาะบ้านละเตืองถือว่ากายบ้านละเตืองมาแหละแว เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องชนเผ่าบรูเนาะก็แวขึ้นมาลินน้ำเมือนเอื้อยเพิ่นเลยเพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานชนบทเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชม ขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดี